สวัสดีครับท่านผู้ชมนะพบกับผมแฟร์ เอ็กซ์ จี อีกแล้วครับ วันนี้เราจะพูดถึงพระสาย INT สาย ถือโล่กับสายสมุดนะครับตอนแรกขอเกริ่นนำก่อนว่า โดยบุคคลทั่วไปคนทั่วไปเขาจะมองว่าต่อเกมนี้นะครับไม่ใช่แค่พระทุกสาย คือโดยมองมุมมุมใหญ่ๆจะมองว่าสายโล่เนี่ยมันเป็นสายถึกเออถ้าบางคนบอกว่าเออเล่นพระ sup ไปเล่นสายถึกนะ สายสมุดตัวบางแต่มุมมองผมคือมันเป็นความคิดที่ผิดเพราะว่าสายสมุดก็ถึกได้นะครับผม นะฮะแล้วก็ของสวมใส่บางอย่างนี่ค่อนข้างได้เปรียบสายโล่ด้วยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ ถ้าคุณจะเล่นตั้งใจเล่น sup จริงๆคุณต้องเล่นสายสมุด นะครับผมเพราะอะไรนะผมเพราะว่าคุณอย่ามองแค่ของสวมใส่คุณต้องมองไปถึง shadow ด้วยนะครับ เพราะว่า shadow ของสายสมุดเนี่ยมันมัน support สาย sup ล้วนๆนะครับ อย่างเช่น buff เอ่อ buff ที่ทำให้ไล่เร็วขึ้นนะครับที่เพิ่มค่า vigor ตรงเนี้ย เวลาเป็นเปิด shadow แล้วมันจะเพิ่ม damage ให้ด้วยเจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทั้ง P เอ ที เค แล้วก็ damage เวทนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ทำให้ buff มันมีอะไรมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพของ buff การ sup มันจะ ดีกว่าสายโล่ ซึ่งสายโล่อะมันไม่ได้เกิดมาเพื่อ sup ครับ แต่มันก็เราก็คือตามพื้นฐานเราก็มี buff พระนี่แหละแต่คือถ้าไป sup แล้วมันก็ ความสามารถที่ให้มันจะไม่สุดเท่าของสายสมุดนะผมเพราะว่าสายโล่เนี่ยเกิดเกิดมาเพื่อเป็นสาย damage นะครับผมนะฮะ ไม่ว่าจะคุณ จี วี จี กิวอเนี่ยนะครับสายนี้เนี่ยสามารถคิวได้เยอะมากนะครับผม แล้วก็ล่าบอสเนี่ยอะไรก็ทำ damage ได้ด้วยนะครับผมเห็นไหม buff เนี่ย shadow เนี่ยจะเพิ่ม Holy Light เลยเห็นไหมฮะเพิ่มแม็กนัทเพิ่มอะไรเนี่ย รู้สึกว่าสายเนี้ยรู้สึกว่าผมเห็นคนจีนเวลาเขาเล่นเนี่ย จะทำ damage ได้ติด top ตลอดเพราะว่าพระมันเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยตายอยู่แล้วนะแล้วก็ทำ damage ได้ด้วยถ้าใครต้องการบู๊ความมันแล้วก็ เออ buff ก็คือพอให้ buff อะแต่ buff เข้าไม่สุดสายสมุดแล้วก็ก็คือมาเล่นสายโล่นะครับผม ส่วนสายกระบองผมยังไม่พูดถึงเพราะว่ามันก็เป็นสายบู๊อยู่แล้วนะเราจะพูดแค่สองสายนี้ เอาสื่อ พูดมุมมองกว้างๆเนี่ย เล่นสาย sup ไปสมุด เล่นสายบู INT บูไปคาทาโร่นะฮะแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปมองว่าเล่นสายสมุดแล้วมันไม่ถึกจริงๆสายสมุดถึกเดี๋ยวผมจะมีรูปภาพให้ดูนะครับแต่มันเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมแก่การที่จะใส่ของให้ถึกก็คือช่วงแรกมันยังใส่ไม่ได้หรอกนะฮะ มาเรามาดูของสวมใส่สายสมุดกันเลยนะผม ตามภาพดังนี้นะฮะ sup tank นี่คือของสมุดที่จะเริ่มใส่ตั้งแต่ช่วงเลเวลหกสิบทำไมผมแนะนำช่วงเลเวลหกสิบเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยมัน ของฟ้าหนึ่งมันตีบวกยาก สองเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดไม่มีใครเอาหินตีบวกมาขายอยู่แล้วครับของมันจะขาดตลาดต่อให้คุณเติมมีเป็นล้าน เป็นล้านเพชรคุณก็หาดึงไม่ค่อยได้ด้วยเห็นฮะคุณต้องนึกตรงนึกถึงตรงนี้ด้วยมันไม่เหมือนเซิร์ฟไต้หวันที่เปิดมานานแล้วนะที่มันมีของให้ดึง มาปั้นฉะนั้นตอนเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยยังไงใส่ของขาวดีกว่า ก็คือตอนแรกเราก็ยังเล่นเล่นสายแบบใส่ของบวกวิทย์ไม่ได้หรอกนะฮะให้คิดให้คิดซะว่าค่อยไปทำตอนเลเวลสูงๆนะฮะ แค่นั้นพอนะของสวมใส่ก็ตามที่เห็นเลยครับผมเห็นไหมเวลาพระ INT มาใส่ของแท้งเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะกลายเป็นมาใส่ประดับสีฟ้า แต่ช่วงแรกคือใส่ประดับสีขาวไปก่อน รูปของคนที่ผมไปเอามาแล้วก็ผมศึกษามาหลาย คนไต้หวันมาหลายคนแล้วตอนแรกเขาก็ใส่ของขาวกันหมดเลยฮะต่อให้เขาเป็นสายเปย์เขาก็ใส่ของขาวแล้วเขาก็เริ่มมาทำของ ประดับฟ้า เฉพาะประดับนะที่ผมพูดว่าฟ้าขาวเนี่ยเขาจะเริ่มมาทำตอนเลเวลหกสิบ ก็คือในช่วงที่เราอัปเกรดเลเวลสูงๆแล้วเพราะว่าค่าอัปเกรดเนี่ย อัปเกรดอัปเกรดของฟ้าที่เป็น status เนี่ยมันจะเพิ่ม status ไงพออัปเกรดสูงมันจะได้ status เยอะนะครับผม สมุดในส่วนนี้ของ talisman ที่คุณเห็นเนี่ยมันก็คือเป็น Vit INT นะครับ เป็นค่า Vit INT นั่นก็คือเขาใส่ค่า Vit INT แล้วก็ใส่ไอใส่สร้อย Vit สองข้างฮะก็เป็น อ่า เป็นสายเลือดนั่นเองแล้วก็ฮิวได้ด้วยเพราะว่ามีค่า INT จากสมุด นะครับผม ซึ่งตรงนี้ที่คุณเห็นเนี่ยเขาเลเวลหกสิบห้ายังมีเลือดแค่สามแสน ซึ่งล่าสุดที่ผมไปดูเขาเลเวลเจ็ดสิบสองแล้วก็ตีตีสร้อยได้บวกเจ็ดบวกแปด เขามีเลือด เจ็ดแสนแปดแสนแล้วอ่ะ อ่าอันนี้คือรูปเก่านะฮะ ก็เลยเอาให้ดูก็คือผมแค่บอกเลือดว่าเป็นแนวทางว่าประมาณนั้นถ้าตีของได้เยอะเลือดคุณก็จะเยอะนะฮะ ยังไม่รวมการ์ดที่เพิ่มเลือดอะไรด้วยนะ อ่านะครับผม แล้วก็ damage farm นะครับก็มีอยู่สองแบบ คือแบบที่เรายังเป็นใส่ของขาวอยู่ในช่วงแรกๆนะฮะ damage farm เนี่ย จะไม่จำเป็นต้องใส่ให้สุดสองข้างนะ มันมีเรื่องของ level skill เข้ามาผันแปรกับ damage ด้วย เช่นถ้าคุณ ยังไม่สามารถ ไล่ sand level level สิบได้ หรือว่าเลเวลสูงๆได้เนี่ย คุณก็ต้องใส่แหวน ลดไล่ข้างหนึ่งเหมือนที่ผมใส่ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดของผมให้ดู นะฮะปิดนี้ก่อน ผมจะทำตัวอย่าง เพราะว่าผม test มาหมดแล้ว ถ้าเรายังยังตีบวกสมุดได้ไม่เยอะเนี่ย เราต้องใส่แหวนลดไล่ข้างหนึ่งแล้วก็ใช้ skill sand level สูงที่ที่จะสูงได้ในขณะนั้นที่เราทำได้ แล้วก็ใส่ของ damage ซึ่งมันจะแรงกว่า แรงกว่าที่เราเนี่ย ไปสมมติว่าเราไม่ได้ใส่แหวนเลยใช่ไหม ไม่ได้ใส่แหวนลดไล่เราใส่แต่พวกของที่ทำให้ sand แรงล้วนๆกัน แล้วก็ตีบวกสมุดน้อย แล้วก็ดันใช้ sand level ห้ามันก็เบากว่าที่เราไปใส่แหวนลดไล่ข้างหนึ่งแล้วก็ได้ใช้ sand level เจ็ดเลเวลแปด แล้วก็ใส่ประดับช้างอะไรแบบนี้คุณนึกภาพออกใช่ไหมตรงนั้นคือเขาต้องต้อง test หน้างานด้วยตัวเองซึ่งผม test แล้วก็ผมอธิบายให้ฟังแล้วคุณก็พอน่าจะนึกภาพออกนะครับผม แต่ถ้าเราตีบวกสมุดได้เยอะอัปเกรดได้เยอะแล้ว สมุดอันเดียวเนี่ยลดไล่เอาอยู่แล้วเออ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่ของแหวนลดไล่แล้วก็มาใส่ของ พวก M Damage Bonus ล้วนๆไปเลยนะฮะ หรือ damage เจาะเกราะก็ได้ขึ้นอยู่กับของสวมใส่ ส่วนข้างล่างเนี่ย เขาใส่ประดับฟ้าแล้วไง แล้วเขาตีบวกได้เยอะด้วย เขาก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นประดับเจาะเกราะแทน ซึ่งจะถามว่ามันแรงกว่าอันนี้ไหม มันแรงกว่าถ้าถ้าเราไปตีมอนที่มันเป็น ที่มีค่าเกราะเยอะฮะเขาก็เลยใส่แบบนี้ไปเลย หรือ ใส่แบบนี้เหมือนเดิมก็ได้เนี่ยข้างล่างเนี่ยที่ประดับ INT แล้วก็เปลี่ยนเป็น สร้อย M Damage ก็ได้ มันได้ทั้งสองแบบ เพราะว่าผมไปดูมาหลายสำนัก คือแต่ละคนก็ก็ใส่ไม่เหมือนกันนะฮะ ผมก็เลยพูดได้ไม่เต็มปากว่าแบบไหนแรงกว่า แต่ว่าก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ย สุดท้ายเวลาเขาใส่ของฟ้าแล้วเขาก็จะเลือกใส่ของขาวแล้วเขาก็ใส่เป็นประดับ INT แทน คู่กับประดับ สีฟ้าวิทนะครับ ก็คือเวลาก็คือสลับไงโอนโอนบวกไปมาไปมาเวลาไป ไป sup ไป guild war ไป จี วี จี อะไรอย่างเงี้ยไป ล่าบอสเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นสายสายแทงนะฮะก็คือใส่ของบวกวิทล้วนๆเลย นี่คือ อของสวมใส่ในอนาคตถ้าถามผมว่า ทำประดับ INT วิทตั้งแต่เริ่มได้ได้เลยไหมพี่มันมันทำได้แต่มัน มันอ่อนกว่าใส่ของขาวอ่ะผมกล้าพูดแบบนี้เลยหนึ่ง คุณอย่าลืมว่าของตีบวกมันขาดตลาดนะครับแรกๆไม่มีใครเอามาตั้งขายหรอกแล้วคุณไม่สามารถตีบวกได้แล้วก็ของฟ้ามันใช้ ใช้บวกเยอะด้วยไง มันใช้หนึ่งเท่าของของขาวอ่ะเช่น เช่นในบางบวกของขาวใช้ใช้สี่ก้อนแต่ว่าของฟ้าใช้แปดก้อนอะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณไม่ดวงดีจริงเนี่ย ถ้าคุณอยากใส่คุณก็ตีบวกสี่ให้ได้ให้ให้เร็วที่สุดอ่ะ ผมบอกแค่นี้ <laughs> นะฮะ แต่ว่าแรกๆยังไงของขาวก็ดีกว่าคือถ้าเป็นถามผมเองแผนที่ผมวางไว้ผมจะใส่ของขาวจนถึงเลเวลหกสิบแล้วผมก็ไปทำของฟ้าทีหลังอันนี้คือแผนของผมนะฮะ ก็ของสวมใส่ก็ประมาณนี้ครับผมก็แคปหน้าจอกันไว้ได้ไว้เป็นแนวทางนะครับผมมาต่อไปก็เป็นสาย โล่นะครับ สายโล่แน่นอนว่าคนเล่นสายโล่เนี่ยก็คือคนที่ไม่ได้จะหวังจะ sup ในอนาคตแล้วก็อยากทำ damage อยากล่าบอสอยาก โซโล่บอสลงดันโชว์พาวอยากคิวใน จี วี จี เยอะๆนะครับผม ทั้งคิวทั้งชุบคือพระเป็นอาชีพที่ได้เปรียบแล้วนะคือนอกจากคุณ คุณชุบแล้วคุณได้แต้มคุณคิวคุณก็ยังได้แต้มอีกคืออาชีพอื่นเนี่ยต้องคิวอย่างเดียวถึงจะได้แต้มถูกต้องไหมฮะ นะฮะแล้วอีกอย่างคือคุณคุณตายน้อยกว่าอาชีพอื่น ซึ่งการตายเยอะเนี่ยจะทำให้คุณได้แต้ม จี วี จี น้อยด้วยนะ ถ้าคุณตายสองครั้งภายในหนึ่งนาทีคุณจะโดนโทษนะฮะผมน่าจะเป็นโทษเพิ่มแต้มไม่เพิ่มหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่ได้ศึกษาตรงนี้แต่ว่าผมรู้แค่มันติดโทษ นะฮะเพราะผมสังเกตแล้วว่าคนที่ตายเยอะแต่คิวได้เยอะเนี่ยได้ได้แต้มน้อยกว่าคนที่ คิวได้เยอะเหมือนกันแล้วก็ตายน้อย อ่าแล้วก็พระนี่มีเรื่องชุบเข้ามาเข้าเกี่ยวด้วย นะนี่เหมือนผมพูดล่อให้คนที่อยากเล่น จี วี จี มาเล่นสายโล่จริงๆมันแล้วแต่คุณนะคุณก็คิดให้ดีว่าคุณจะเล่นสาย sup สาย sup ไปสมุด อ่าสายบูมาคาถาโล่คิดแค่นี้พอเพราะว่า อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นว่า Shadow Costume เนี่ยสุดท้ายเนี่ยถ้าคุณคิดว่าจะเล่นสาย sup full sup แต่มาเล่นถือโล่เนี่ย Shadow Costume มันไม่สนับสนุนนะฮะ คือคุณมี Shadow เหมือนไม่มีอ่ะนะครับผม นะฮะ Shadow Costume มันไม่มี buff อะไรที่เพิ่มเกี่ยวกับ buff เลย มันไปเป็น buff พวก Holy Light Magnus นะฮะดังนั้นต้อง อย่าลืมในส่วนนี้นะฮะผมเนี่ยฮะให้ดูกันอีกครั้งนะฮะผม อย่าลืมในส่วนนี้ว่าถ้าคุณคิดว่าจะเล่น full sup แล้วมาเล่น คาทาโร่เนี่ยผิดนะฮะ ไม่งั้นคุณมี Shadow เหมือนไม่มีอ่ะ <laughs> คิดไม่รู้จะมี Shadow ไปทำไมเพราะว่า Shadow เป็นเกี่ยวกับ damage หมดเลยอ่าเนี่ยนะ เพียงเท่านี้นะผมก็เป็นแนวทางเบื้องต้นนะฮะ นี่ของสวมใส่ผมเกือบลืมพูดเลยข้างบนก็คือ จี วี จี คิว ก็เปลี่ยนมาใช้ ชุด นะฮะวาคารี่ถ้าไม่มีวาคารี่ก็อาจจะมีใส่ ถ้ากึ่งกลางหน่อยก็ใส่ชุดฟ้าธรรมดาก็ได้หรือว่าชุดขาวก็ได้นะครับผม แล้วแต่เลยข้างล่างนี่ เวลาฟาร์มอย่างน้อยก็ใส่พวก talisman ที่เพิ่ม เอ็ม ดี เค นิดนึงก็ได้หรือว่าถ้าคุณคิดว่ายังไม่ไหวก็ใส่ลดไล่ล้วนๆก็ได้คือข้อเสียของสายโล่ก็คือ เราต้องการค่าลดไล่ลดไล่อ่ะ พอสมควรแล้วมันมันเปลืองเนื้อที่ชิ้นที่ต้องใส่ของลดไล่ไงเออ มันไม่เหมือนสายสมุดที่ว่าสมุดเล่มเดียวได้ค่าลดไล่อยู่แล้วแล้วก็ถ้ายิ่งตีบวกเยอะเนี่ยคุณสามารถใส่ประดับ damage ได้แต่ว่าสายโล่มันใส่ประดับ damage ลำบากไงเพราะมันต้องการ ต้องการค่าลดไล่อย่างมากนะฮะ เพื่อจะได้ใช้ level skill level สูงด้วยแต่ก็คือสายโล่เนี่ยมันก็โล่มันก็ option มันก็เยอะอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโล่ที่ โล่เจาะเกราะเวทโล่เพิ่ม M damage bonus แล้วก็คาถามันเจาะเกราะเวทตายตัวอยู่แล้วฮะเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงกับโล่ได้โล่โล่ลดไล่ก็มีนะถ้าผมจำไม่ผิดแต่เป็นโล่เลเวลสูงสูงอ่ะเออแรกๆยังไม่มี ครับตรงนั้นเราพอถึงจุดนั้นเราสามารถ modify เปลี่ยนของตรงนี้ผู้ชมต้อง test กันเองครับเพราะผมก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะแต่เราคือถ้าเราเล่นไปสักพักเราก็คิดเองได้แล้วว่าจุดนั้นคือเออถ้าเราใส่ของอย่างนี้ถอดสิ่งนี้ออกอันนี้มันจะใช้ skill แบบนี้ได้ดีกว่าใช้ damage ได้แรงกว่าเดี๋ยวตรงถึงตรงนั้นเราก็รู้แล้วแหละนะฮะเราก็ อ่าตรัสรู้แล้วนะ <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับแนวทาง แนวทางที่แตกต่างของสายสมุดกับสาย โล่นะครับผม ฉะนั้น นิยามสั้นๆก็เลยก็คือ สาย sup ไปสมุดสายบูไปโล่นะครับไม่ต้องไปแคร์คำว่า ไอ เล่น sup ต้องอึดต้องไปเล่นสายโล่ไม่ใช่ผมอย่างที่ผมบอกว่า <laughs> สายสมุดก็ถึกได้นะครับผมตามรูปนี้ให้ดูกันอีกครั้งนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ